สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยกะ มีโอกาสได้เดินทางมา ตามตัวเลข ปู่เมืองเลยเนาะค่ะ ซึ่งเลขปู่เมืองเลยงวดที่แล้วนะก็เข้าเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็เลยมาตามต่อตัวเลขของปู่เมืองเลย ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าปู่เมืองเลยสิได้ตัวใดมื้อนี้เฮาก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะ
นมัสการครับปู่ครับ
อ๋อ หลายหน้าหลายตาหน้าไม่ไหมกันมีเราเป็นเนาะ
จ้า ช่องไม่น้อยผ้ารวยไม่นั่งผ้ารวยค่ะ
เอ อพี่น้องกันบ่
จ้า
พี่น้องกันหมดเนาะ
จ้า
อ่า สาธุสาธุ
จังมีหมูหลาย
เจริญเจริญ
อันดับแรกก็เบิ่งสถิติกันเด้อพี่น้อง
เห็นไปไล่เสือยศนั่นเห็นไล่เสือไป ไล่เสืออยู่กำแพง
ค่ะ
กำแพงวัดในทางเขา
บ่ท่านได้แวะเบิ่งจ้า
บ่
สพระโชค
ค่ะปูกะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็เข้าตรงๆนะคะ ปูให้สองคู่หาเจ็ดกับหาสองไปเนาะค่ะ
อืมนี่เด้
กะตะวันเป็นตรงเลขดังมันได้ซื้อบ่ค่อยได้ค่ะปู
แม่นอืมตรงเลขดังเพิ่น
ค่ะ
ก็ปล่อยแตะกอนหมู่คนนี้ก่อนหันเนาะ
แม่น
ค่ะ
วันที่สอง
แม่น
ปล่อยควันหมู
คนเด้อปล่อยวันที่สองสองพฤศจิกา
แม่น
เมื่อ
ความฝัน
ปูปล่อยต้องงวดตลอดแต่ว่างวดนี้ปูว่า
อืม
ว่าปูอยู่ใกล้ก็เลยอยากมากราบนมัสการปูค่ะ ก็เลยซาแน่ปกตินี่
อ่า
ก็คือหลังไหมออกได้เลยเนาะค่ะปู
แม่น ก็ทั้งมีธุระแน่เนาะมีธุระ
ครับ
ค่ะ
ที่จริงก่อนหวยออกสพโชคก็มาเนาะปูเนาะ
จำเป็น แม่น
ผู้ขีดเส้นใต้หาเจ็ดให้ทันที
ครับนี่แหละมือนั้น
ว่อง ขีดใต้ให้ตัวเดียวเท่านั้นแหล้วหาเจ็ดตัวเดียวเท่านั้นแหละ พอมาตัวนั้น พอเป็นความฝันเนาะฝันพอดีก็ต้องว่าที่เก่าน่ะฝัน
มือโค้งสุดท้าย
เกิดวันที่ สิบหก ก็ฝัน ก็ไม่ค่อยชัดว่ะฝันเลยบุมันมาโศกัน คนมาโศกันนี่ โศกันนี่ยัง
แต่ว่าบอกว่าชัดบ่ปู
โศกันว่าในว่าเจ้าเจ้า มาทีเดียวอยู่ว่าโศกันว่าแปดหกแต่ว่า แปดหกแปดเออโศกันหกแปดหกแปด
โอ้เขาโซกันมากบ่ปู
โศกันมาแปดหกแปด
แปดหกแปด
แมน
อืม
แปดหกแปดนะโศกัน โอ้ยว่ามันบ่ชัดเลยบ่นั่นแล้วบ่เอาพอดีขึ้นที่สองมากเลย ยิ่งข่าวทั้งบ้าน บ่ดีก็ได้คน พี่น้องก็เลยนิมนต์ไปงาน สีดำ แล้วไปฝันอยู่บ้านไปนอนอยู่ บ้านละบ้าน ไปฝันในวัน พ่อแม่คนทุกเสียไปจะโดนแล้วจะยี่สิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบปีแล้ว ฝันอย่างฝันอะไรเนี่ยยังบอก
ปูนิมิตฝันตองวดเข้าค่ายเข้าค่ายตัวใดก็ค่ะ
แปดหกแปด
แปดหกแปดเดี๋ยวเขียนไว้ให้
อืม
โอ้สามตัวเลยตัวนี้ปู
เอฟ ซีเพิ่นฟังนำ
อ่ายังว่า
แต่ว่าหันบ่ชัดติปู
ยังบ่ชัดปานใด คือยังคือยังเฮาหูเมียนี่นะ
ก็ชัดปะ อืม
ยังเฮาหูเมียแต่ว่า
โอ้ครึ่งรับครึ่งตื่นนี่
ค่ะ
แม่นเราคงตื่น
เนาะความหมายเนาะปูเนาะ
เที่ยวโสกันดอกเอ้า
อืม
เลย คือยังเฮานอนบ่หลับนี่ล่ะ คือทำนองคล้ายๆคือเก่าลัทธิเก่าหั่นล่ะ
โอ้คือจังตะกี้ตัวนั้น
ค่ะ
แม่นอืมแม่น
ปูเอ้าคนฝันจังซี่มันแม่นสิเด้ล่ะปู
ตัวเพิ่นโซกันนั่นแหล้ว
ก็ยังว่ามันโสกัน
ตะกี้
จ้าตัวเพิ่นโซกันนี่ล่ะ
โส โสกัน
แปดหกแปด
แปดหกแปดพะนะ
ค่ะ เป็น
แต่แต่อันนี้บ่ บ่อยากเสียนะบ่ฝัน
ก็ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาคันออกมาบัดสิอู้เห็นว่าของปู่ว่าบ่อันบ่ชัดจังซี่นะคะปู่
แม่นเออ เออ ว่าเพิ่นมาให้แค่เดียวยามบ่นั่นก็เลยบ่อยากลงอ่ะนะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเป็นหยังปูเฮาลงไปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งว่า
อ่า อืม ตัวละแปดหกแปดตัวเดียวเท่านั้นละ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขกันคำนวณเลขเด่นน่ะเด่นสี่กับห้า
อันนี้
อืม
สี่กับห้าร่องเจ็ดกับสอง
ครับ
วันนี้ก็ไปบ้านบ่ไปฝันว่าหยัง
โอ้ไปบ้านไปฝันเองแม่นบ่ปู
ฝันว่าไปฝันอีกสองคืนนี่ได้เจ็ดห้าหนึ่งบอกเมื่อไหร่
อ๋อไปปู่ก็เลยมีญาติญาติเสียปู่ก็เลยไปไงไปร่วมงาน
อย่าเสีย ไปร่วมงาน
ก็เลยได้เอ่อ
ความฝันนี่ฝันว่าพ่อแม่เนาะพ่อแม่ที่เสียไปแล้วเกือบสามสิบปีแล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปยังบุเพิ่นจูงกล้วย จูงกล้วยมากเลยเชื่อเพิ่นเป็นเฮี้ยนเพิ่นบ่คืนบัดนี้ เพิ่นมาซ้ำใส่หูแฮง ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งพุ่นน่ะ แต่ว่าเก้าหนึ่งสองขึ้นเลยเก้าโอ้ยเก้าเจ็ดสองขึ้นเลย
อืม
เก้าเจ็ดนี่
เก้าเจ็ดนี่สองคืนเลยติปู
สองขึ้น ขึ้นที่แรกหาหนึ่งกับเก้าเจ็ด ขึ้นที่สองอันเจ็ดหาหนึ่งเก้าเจ็ด
โอ้ฝันอยู่จั่งซั่นล่ะแม่นบ่ปู
อืมตัวเก้าเจ็ดห้าหนึ่ง
แต่
เออมันเป็นยังไงก็
เจ็ดห้าหนึ่งเก้าเจ็ด
แต่เก้าเจนนี่สองคืนเลยแม่นบ่ค่ะปู่เลขฝันอันนี้เป็นเลข
สองขึ้นสองขึ้น เลขฟัน
เจ็ด
ฝัน
อ่า
ห้าหนึ่งกับสองขึ้นเนาะปู
เนาะค่ะ
เจ็ดหาเนี่ยหาหนึ่งพ่อสองสองขึ้น
จ้า
สองขึ้นก็เลย ว่าฝันสองขึ้นก็เลยนั่น เลยสิแน่ใจนะ
ได้มั่นใจ
เลยมั่นใจ
เพราะฝันติดต่อกันสองคืนเนาะปูเนาะ
ฝันติดต่อสองขึ้น
จับแยกให้ที่เพิ่นมันจังค่อยสิ สิชัดเจนค่ะปู
อืมจับแยกรถ
ขออนุญาตจับแยกเด้อค่ะปู
เก้าแปดบอก
ครับ
แล้วแต่นะแล้วแต่
เก้าเจ็ด
ค่ะก็
อ่าเราได้แอด
เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นจะ กาเพิ่นบ่ตัดเพิ่นสิว่าเลขว่าเลขบ่ถูกเพราะว่า
แม่
จับให้เพิ่นเบิ่งค่ะ
<laughs> หาเพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อืมมนตการตัด
ก็เป็นแนวทางเออ
แล้วก็เลขอันเลขคำนวณเลขเด่นของปูเนาะค่ะ
เพิ่นว่า
เลขอันก็จะมีของปูจะมีเลขนิมิตกับเลข
เลขเด่น
คำนวณให้ทุกงวดเนาะค่ะ
แม่คำนวณ เด่น
เด็กติดเด็กคำนวณของปูนี่ติดทุกงวด
สี่กับห้า
เลขติดปูสี่กับห้า
นี่ก็หา
เข้าตลอดค่ะ
เข้าตลอดเข้าตลอดกาล
เขาตลอดตอนนี้เคลื่อนหลังว่า
โอ้
เข้าทุกงวด
เขาทุกงวด แต่ว่าตอนนี้ไปนาบุแต่ว่าเคลื่อนหลังไว้เข้าทุกงวด
ปูไม่จับคู่ไหน้ำเนาะค่ะสำหรับเลขคำนวณเนาะค่ะปู
ลองเบิ่งลองเบิ่งจับ
ค่ะ
เป็นยังไง
โอ้ปูล่องจับให้แล้ว
ตัวขึ้นมากเออขึ้นตัวขึ้นมากนะ
ค่ะ
นี่งวดนี้ที่ปูจับคู่ให้เนาะเลขคำนวณเนาะปูเนาะ
แมน ว่าหันกับจับไปดอกกัน
จับ
โอ้งวดงวดก้อนก็จับอยู่บ่ได้เนาะครับ
ม่อนม่อนตการน่ะเออม่อนตการแล้วก็ถามอยู่ เลยจับไปแล้วสองคู่
ค่ะแม่นค่ะ
ให้หาเจ็ดกับหาสองเด้อดอก
ครับ
จับหลายญาติเพิ่นนั่น
ตัวเด่นของปูคือตัวขีดเส้นใต้แม่นบ่ค่ะปู
แมน
ตัวมักบ่ปู
ตัวมากตัวขึ้นมาก
ตัวมาก ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักชุดเลขฝันเลขนิมิตก็ให้เพิ่นจัดเลขนิมิตเลขคำนวณก็
แมน อ่า
มีให้เนาะค่ะปู
แมนบอกเป็นแนวทางถามว่ามากับผ่านไปเห็นพูดเป็นแนวทางซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าเลขก็เด่นมันเข้าสงวดอยู่พ่อนั่นอยู่ เบิ่งอาจารย์หลายอาจารย์เนาะยับใส่กันเบิ่ง
ครับ จับมาใส่กันเบิ้ง
จับมาใส่กันเบิ่ง เป็นจังได
หลายๆอาจารย์มาร่วมกันคันมันคือกันกับฟาดลวดเนาะปูเนาะ
แมน แมน ก็เห็นเออ
<laughs>
อาจารย์นี่เด้เคยเข้าอาจารย์นี่เด้เคยเข้ากับคำนวณวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้เคลื่อนหลังมา ว่าผ่านได้แค่แรกกันเด่นเขาสงวด
ครับครับ
อืม เดี๋ยวสี่เดือน
ก็เพอเขาทั้งสามตัวคนละ
แมนแมนเลขเลขคำนวณในส่วนมากสิเขา
เขาบนเขาล่าง
แมน เขาวนเขาล่างมาตลอด ตามเท่าที่เคยมาไทยทำปูมาตั้งแต่ แรกๆเลยเนาะปูเนาะตั้งแต่งวดแรก
แมน จังหวัดแรกมา
จนถึงปัจจุบันนี่แหละพี่น้อง เอฟซี
อ่า
ก็ฟังไว้ครับตามปูไว้ครับเลขคำนวณนี่เลขเด่นของปูนี่
อยู่
คันพี่น้องมีตัวเด่นตัวดีที่เด็ดๆกว่านั้นเอามาจับคู่กับของปูก็ได้ครับ เพราะเลขปูว่าพลาดอยู่แล้วเลขเด่นเรา
เลขเล่นเลขวิ่งแล้ว
จำพรรษาที่เมืองเลยมันหกงวดเขาสูงวดนี่เขาสูงวด
แม่นค่ะปู
อืม
เขาสูงวด เขาสูงวด
ญี่ปุ่นกับพุ่มดีอยู่ทั้งนี้กับพุ่มดีเนาะปูเนาะ
พุ่มดีอยู่ แม่นพุ่มดี อยู่หุ่นกับนั่นอยู่มีพ่นปอบพ่นหนึ่งพ่นบางอย่างอยู่ใต้กุฏ อยู่กลับมาหมองเก่ากับพุ่มเก่าก็ดีพุ่มเก่านี่
ปูเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี เนาะค่ะปู
แม่นเพิ่นก็ดีเพิ่นก็เฮ็ดจากสร้างขึ้นว่าเนาะอ๋อมันจะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่าจะสร้างกำแพงเนาะค่ะ
อ๋อให้กำแพงไว้แล้วล่ะ มันเฮ็ดหลายช่องเติบแล้วล่ะครบนั้นแล้ว
ครับก็เริ่มดำเนินการมา
อ่าเริ่มไปเรื่อยๆแล้วมีตามอ่าตามปัจจัยเนาะตามศรัทธา
ตามกำลังศรัทธา
ค่ะ
อ่าตามกำลังศรัทธาก็คอยเฮ็ดคอยสร้างไป
เนาะปูเนาะกำแพงก็ดำเนินมาเรื่อย
ว่านั้นได้ เท่าเล็กเท่าน้อยแล้วแต่ แล้วแต่ญาติโยมกำลังศรัทธา
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณปูนะคะ ที่ แบ่งปันตัวเลขแนวทางงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
อ
ๆคร
ปูกราบ
ับกราบ
าเจริญพ
นมัสการค่ะ
นมัสการกราบขอบพระคุณครับ
รเจริญพร
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุก ท่วน ทั่วทุก ทั่วหน้า โรคภัยและยมกรรมกายสาธุสาธ
สุขมันสุขสุขคนเนาะปูเนาะ สาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะสาธ
สาธุสาธุ
ุ
ุ
นี่ล่ะค่ะคือเลขปู่เมืองเลยเนาะค่ะเลขคำนวณ ปู่เมืองเลยกระเด่น สี่กับห้าเนาะค่ะตัวรองกับเจ็ดกับสองเลขนิมิตฝันของปู่ฝันคืนแรกก็ได้แปดหกแปดเนาะค่ะ ฝันสองคืนติดกันมากก็ได้เจ็ดห้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่ปู่เห็นอยู่ต้นโพธิ์ในวัดก็เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะซึ่งงวดก่อนปู่ก็เห็นห้าเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้ก็เห็นเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสี่สี่สี่แปดสี่หนึ่งสี่แปดห้าเนาะค่ะ คือเลขของปู่เมืองเลยถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มาก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาก็เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ซึ่งเลขเด่นของปู่เมืองเลยนี่ก็สิบ่เคยหลุดจักเที่ยเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ตาม ปู่เมืองเลยก็สิรู้ว่าเลข ติดเลขเด่นของปู่นี่บ่เคยหลุดจักเที่ยจักงวดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ